สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำเมนู สายบัวต้มกะทินะคะ วันนี้เราจะต้มกะทิสายบัวใส่ปลาทูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและวิธีการทำเลยค่ะ วัตถุดิบที่เราจะใช้วันนี้นะคะอันดับแรกก็จะเป็นสายบัวนะคะ ปอกเปลือกแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้นะคะเพื่อไม่ให้สายบัวดำนะคะ ถัดมาก็จะเป็นพริกจินดาแดงหอมแดง ใบแมงลัก กะปิ น้ำปลา เกลือ เนื้อปลาทูแกะ ตะไคร้ใบมะกรูด น้ำตาลมะพร้าว กะทิกล่องสำเร็จรูป วัตถุดิบทุกอย่างพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำในขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะเราก็จะตำหอมแดงกับพริกจินดาแดงก่อนนะคะ ใส่เกลือลงไปด้วยค่ะเพื่อให้ตำง่ายขึ้นนะคะ ค่ะพอเราตำพริกกับหอมแดงได้สักหน่อยแล้วนะคะต่อไปนะคะเราก็จะใส่กะปิลงไปตำด้วยนะคะ ค่ะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะเราจะตำประมาณนี้นะคะเราตำแบบหยาบนะคะถ้าใครชอบแบบพริกแกงละเอียดก็ตำละเอียดได้เลยนะคะแล้วแต่ความชอบนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะก็ตั้งหม้อตั้งกระทะนะคะจากนั้นใส่น้ำกะทิลงไปค่ะ ใส่ลงไปสักหน่อยก่อนนะคะยังไม่ต้องใส่หมดนะคะ ค่ะพอน้ำกะทิเดือดสักหน่อยนะคะเราก็จะใส่เครื่องแกงที่ตำไว้สักครู่ลงไปค่ะ ค่ะพอน้ำกะทิเดือดแล้วนะคะต่อไปเราก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ สูตรของเราวันนี้นะคะก็จะไม่ได้ใส่ พริกไทยกับน้ำมะขามเปียกนะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ บางสูตรเขาก็จะใช้ พริกไทยด้วยนะคะแล้วก็มีน้ำมะขามเปียกนะคะ การทำอาหารนะคะก็ไม่มีสูตรตายตัวนะคะชอบแบบไหน หรือว่าไม่ชอบอะไรก็สามารถ เพิ่มลด เครื่องปรุงได้ตามชอบเลยนะคะ พอน้ำแกงของเราเดือดอีกรอบนะคะต่อไปเราก็จะใส่ น้ำล้างครกลงไปนะคะ ค่ะพอน้ำแกงของเราเดือดอีกรอบนะคะต่อไปเราก็จะใส่ตะไคร้ใบมะกรูดลงไปค่ะ ตามด้วยเนื้อปลาทูเกะนะคะ จากนั้นก็ใส่สายบัวลงไปได้เลยค่ะ ค่ะตอนนี้แกงสายบัวของเราก็สุกแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะใส่น้ำกะทิที่เหลือลงไปค่ะ ตามด้วยใบแมงลักนะคะเป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ จากนั้นก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับเมนู สายบัวต้มกะทิปลาทูของเราวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไว้แค่นี้นะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ